นี่ พอดีว่าผมเห็นปลาเมดากะ มันมีตาแปลกๆนะครับ ดูดิ ตามออกด้านบนออกเป็นฟ้าๆนะฮะ นี่ตัวนี้สีสวยมาก ถ่ายใกล้ๆมันอย่างเงี้ย <laughs> นี่ มันแสงเชียว ตัวอื่นก็สวยนะ อันนี้ไออ่างที่ผมคัดมานะครับผม คัด แยกๆมา นี่จะเป็นโซนใหญ่จะเป็นราเมะแทบทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มีโคอาคุอยู่ไหนละ นี่ ดูเกล็ดมันจะเป็นแบบ ผมชอบตัวเมื่อกี้ไหนวะหายไปไหนละนี่ สีสวยดี ดูตาเนี่ยด้านบนเวลามองน้ำตามันเป็นสีฟ้าๆผมไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันดูแปลกดีนะ บรรยากาศตอนเช้า ผมให้อาหารแล้วนะเลยไม่มา <laughs> นี่ ถังนี่หิวตลอดเวลาครับ <laughs> หิวตลอดเวลา ผมก็ว่าให้เท่ากันให้เยอะนะ ดูดิ เดี๋ยวให้อีกนิดนึงก็ได้ โอ้ด้านล่างก็มี โอชินะฮะเป็นบรรยากาศดำ หลงมาได้ไงไม่รู้ อันนี้ฮะที่เป็นโอชิ นี่ดำปิดเลย นี่ตอนนี้พวกเด็กๆก็เริ่มโตแล้ว สีก็เริ่มออกบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็เป็น ไว้ธรรมดานะกับ มิยุกิ มีตัว ว่าไม่ว่ายแปลกๆตัวนึงนะฮะ นี่ ผมลองเลี้ยงใน น้ำเขียวดูนะครับ ซึ่งเห็นที่ญี่ปุ่นเขาบอกมัน มันโตดีนะผมก็ว่าจริงนะอันนี้ผมเลี้ยงไม่ตายสักตัวเลยซึ่งไอ้อ่างเมื่อกี้ผมเลี้ยงไอ้ตัวอ่างดินเผายังเลี้ยงตายเลย ตัวนี้สีสวย Black ราเมะ ไอตัวนี้ ภาคภูมิมากครับผม <laughs> เลี้ยงตั้งแต่ไข่ ตัวมาสีก็สวยดีครับผม สวยเลยแหละ ผมว่า <laughs> ผมชอบ <laughs> มีได้ราเมะมา3ตัวนะฮะ นอกนั้นมันกลายเป็น มันไม่ออกราเมะนะ มันกลายเป็นเนี่ย เหมือนกับพวกมิวกิดำนะฮะ ตัวนี้สวยมาก เป็นพวกไวพวกนี้ผมเดี๋ยวจะจับออกนะ อ่างน้อยนะฮะอันนี้เป็นลูกปลา ที่เพิ่งโต